ความเครียดเนี่ยเป็นสาเหตุให้เกิดมะเร็งจริงไหมครับ
อ๋อ อันนี้เป็น fake news ค่ะ
ฮะ
เอ
<chuckles>
อ
ค่ะ
ใช่ คือจริงๆแล้วยังไม่มีหลักฐานเลยว่าความเครียดไม่ว่าจะติดต่อกันเกินกี่วันแล้วเซลล์ร่างกายจะเปลี่ยนเป็นเซลล์มะเร็ง
ครับ
ค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย คือเขาบอกว่าความเครียดอาจจะเกี่ยวกับการขยายขนาดและการแพร่กระจายที่ในคนไข้ที่เป็นมะเร็งไปแล้วอันเนี้ย
อืม ครับ
อืม
อาจจะมีผลบ้างก็คือหมายความว่าเหมือนคนเราพอมีความเครียดมันก็จะมีสารบางอย่างที่อาจจะไปกระตุ้นทำให้เราเจ็บป่วยง่ายรวมถึงทำให้เซลล์มะเร็งกระจายมากขึ้น เขาจะพยายามบอกว่าให้คนไข้มะเร็งแบบสบายใจพยายามมีกิจกรรมให้คนไข้มะเร็งทำแต่ว่าไม่ได้มีข้อมูลที่บอกว่ามีความเครียดเราจะกลายเป็นมะเร็งเป็นคนละเรื่องกัน
อืม แสดงว่าคนที่ยังไม่ได้เป็นมะเร็งเนี่ยเครียดก็ไม่ได้มีผลแต่คนที่เป็นมะเร็งแล้วเนี่ยความเครียดมีผลทำให้เซลล์มะเร็งกระจายใช่ไหมฮะแบบนั้นหรือเปล่าฮะ
อืม
มีแต่ไม่ได้ตรงๆหมายความว่าเหมือนคล้ายๆกับยังไงดีเหมือนถ้าเราเครียดแล้วเราจะเป็นออฟฟิศซินโดรมแบบง่ายขึ้นแต่ว่าไม่ได้บอกว่าเครียดปุ๊บจะกลายเป็นออฟฟิศซินโดรม
ครับ ครับ
คือมันเป็นแค่ปัจจัยสนับสนุนใช้คำนี้ดีกว่าค่ะ
อืม
ฮะ
อืมเหมือนไปเร้าไปเร่งให้ไปเป็นมากขึ้นแบบนั้น
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นปัจจัยสนับสนุนเฉยๆ
ค่ะคุณหมอคะสาวๆนะคะวัยรุ่นค่ะชอบย้อมผม <chuckles> คนแก่ก็ชอบย้อมผมค่ะอันยาน้ำยาย้อมผมเนี่ยมันทำให้ไปก่อให้เกิดเป็นมะเร็งไหมคะ
คนแก่ด้วยฮะ
อืมก็ ส่วนใหญ่อะจะไม่ได้ทำให้เกิดเป็นมะเร็งเป็นแบบเป็นข่าวบิดเบือนแบบหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
เออแต่ว่าข้อมูลเองอันเนี้ยยังไม่ค่อยชัดเจนเพราะว่าเนื่องจากน้ำยาย้อมผมอะมันมีสารเคมีหลายชนิด
ค่ะ
คือถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วว่าสารเคมีเหล่านั้นน่ะอาจจะไปแบบไปทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของพันธุกรรมบางอย่างของเซลล์ได้ซึ่งก็จะเป็นเซลล์ที่สัมผัสโดยตรงเช่นบริเวณผิวหนังหนังศีรษะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าอาจจะมีความเสี่ยงบ้างก็คืออาจจะเป็นกลุ่มของมะเร็งผิวหนังแต่ว่าอันเนี้ยยังไม่ได้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ ไม่ได้มีหลักฐานทางแบบคลินิกหรือว่าหลักฐานของทางแพทย์ที่ชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
อืมครับ
อ๋อก็
แสดงว่าความเครียดก็ไม่ได้ทำให้เกิดมะเร็ง
อืม
ย้อมผม่
ใช
ก็ไม่ใช่สาเหตุหลักที่จะทำให้เกิดมะเร็ง นะฮะ
ถูกต้องใช่หมอยังย้อมเลยค่ะ
เออ
<chuckles>
<laughs>